เออสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวขึ้นครับ
เฮ้ยมึงเด็กไหนวะ
เฮ้ยเหี้ย ไอพี่ครับใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
เฮ้ยชื่อนี้เสื้อฟ้าเอาไม่ยังไม่นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นละผมว่าเราให้เขาหาเรื่องเลยก่อน
ลงไหนครับ
ลงโรงพยาบาลครับ
ลงมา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 
ไม่ไปไปเอง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวข้างหน้าเลี้ยวอ่ะเลยไปไหนอ่ะ
โชเฟอร์ โชเฟอร์ โชเฟอร์แขนมึงหายไปไหนโชเฟอร์เอ้า
ลงตรงนี้ก็ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยค่าโดยสารอ่ะค่าโดยสารอ่ะ
เอา
นี่กูพามาเอาจักรยานมาเอารถนี่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ลงเบ้าลงเบ้า
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ตรงนี้เลยไหมตรงนี้เลยไหม
ก็มาดิก็มา
เอาพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้
ไปดิลงดิลงดิ
พูดอย่างนี้
ลงดิลงดิลงดิช่วยวิ่งเอาดิ
เอาผมลงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดอย่างนี้
เฮ้ยยังไม่ใส่ได้ไงอ่ะ
ใครจะไปยอม
ชอบเหี้ยอะไรชอบเหี้ยอะไรชอบเหี้ยอะไร
ใครจะไปยอม
ชอบเหี้ยอะไร
ใครจะไปยอมชอบอะไรต้อง
ใส่ชอบทำไม
ไม่จำเป็นต้องชอบไม่จำเป็นต้อง
ใส่ชอบเหี้ยอะไร
ชอบหน้ามึง
เฮ้ยมันยงกูมันยงกู
หน้ามึง
ใส่ชอบเหี้ยอะไร
ใส่ชอบกันดีครับ
โอเคโอเคโอเค
เด็กน้อยเหรอใส่ชอบ
รอก่อนอย่ามาต่อยรอก่อนเดี๋ยวไปใส่ให้ใจเย็นๆ
เอ้า มีมือก็ต่อยใส่ชอบไม่ต่อยได้ไงมีมือก็ต่อย เอาแจ้งไปดีไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่
มึงลงมาท้าทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ช่วยกูหน่อยมึง
เดี๋ยว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถทุกคนขึ้นรถขึ้นรถ
ช่วยกูก่อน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 กูโดนยับยับเลย
ทุกคนขึ้นรถ
ชนมัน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 เร็วไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะตายแล้ว เฮ้ย
ขึ้นรถทุกคน
มึงมึงไม่ได้ตายเหมือนใช่ไหมล่ะสวย
ขึ้นรถขึ้นรถ
สวย
ขึ้นรถขึ้นรถ
สวย ขึ้นรถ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 แล้วขึ้นรถไป go let's go let's go let's go
ไปไหน
let's go let's go
ชนเลยชนเลยเดี๋ยวถอยรถชนเลย
รถ
ถอยรถเลย
ไอ้หนีหนีกันจุ๊กจุ๊ก
จุ๊กจุ๊ก
ไอ้ยังมาท้า
ไม่ชอบไปได้ไงล่ะ กูโดนลุมแบบนี้ สองนาที
โอ้
อยู่ไหนอ่ะ
เรามาที่ไหนอะโชเฟอร์โชเฟอร์มา
เราพักพักตรงนี้ก่อนพักตรงนี้ก่อน
อ๋ออันนี้คือจุดจุดพักใช่ไหม
เออจุดพัก
กูพักตรงเนี้ยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
โอเคผมลงไม่ได้อะทำไมโชเฟอร์
มึงกดดีออก
ก็เอาเข็มขัดออกดีกว่า เนี่ยกูพักตรงถนนไม่มีใครมาพักกับกูเลย
เฮ้ยไอ้ที่บีมึงมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงเท่เหรอ
ไหนวะ มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
แขนกูหายบิ๊ก
ใส่เสื้อดิ ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
กูไอสัตว์กูถอดเสื้อแล้วมึงจำกูไม่ได้เหรอ
แค่ไม่มีแขน
ใส่มันใส่เสื้อแสงอุตสาห
กูกู
เฮ้ยเราจะไปไหน
ใส่เสื้อเนี่ยเมื่อกี้
เราจะไปกลางเมืองอยากมีเรื่องอ่ะอยากปะทะอยากโดนช็อตแก
ไปไหน
สถาบันเราถอดเสื้อ
ไปไหนก็ได้เฮียกูอยากตีว่ะ
เฮ้ยสถาบันเรา
ตีหน้ามึง
ถอดเสื้อถอด
จะได้จะได้ไม่ต้องแบ่งแยก
เป็นที่อะไรเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
กูโดนกระทืบมอบูเมื่อกี้ กูบอกอยู่ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ทิ้งกูไอ้เหี้ย
ไปดิเฮียรอเฮียอะไรเนี่ย
แต่ละคนเหี้ย
เฮ้ยกูตก
มึงไม่รัดเข็มขัดอ่ะ
ไม่ได้เข็มขัดด้วยครับ
กด เอฟ หนึ่งครั้งจริงกด เอฟ หนึ่งครั้งแล้วกดกดกดตรงเสื้อเออตรงอันขวาอันขวา
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ใครอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์เราแก๊งเดียวกัน
ตายอุ้มไม่ได้นะเว้ยตายอุ้มไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยโชเฟอร์โชโชเฟอร์จัดหน่อยดิขอมาหยุดทะเลาะกันสักทีวะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเพื่อนเราคนนึงโดน แต่สภาพแม่งเอาไอ้เหี้ย
โอ้ยเลือดกูเลยครึ่งหลอดไอ้สัสโอ้
โอ้เวลาเข็มขัดโอ้ ไอ้เหี้ยมึงเป็นเด็กช่างมึงต้องลาดเข็มขัด
ต้องลาดเข็มขัด
มึงรู้ปะ
ลาดเข็มขัด
ลาดเข็มขัดลาดทำเหี้ย
คนวันนี้ เฮ้ย
I believe I can fly.
เฮ้ยมันคือโง่แท้เบื่อ
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม มึงแวะโรงพยาบาลก่อนไหม
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เฮ้ยโอ้เราจะมาตีกันเองทำไมเล่าเราจะไปบวกกันเอง
ไม่ไปไหนมาดิ
ต่อยแม่งในมอเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว
มึงจะรีบไปไหนจอดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ว่าพวกมึงไปโรงพยาบาลไหมไปไหม
เอาเอามึงจนมึงอะไรอะไรอะไร
เกิดเรื่องกูจะเต็มไหม
ไม่เต็ม
ไม่เต็ม
เต็มไม่เต็มต้องไปโรงพยาบาล
เลือดเหรอไม่เต็ม
เยอะแล้วแม่ง
สมองมึงอะไม่เต็ม
ไม่มึงต้องยืนรอไว้เดี๋ยวเลือดมึงจะรีเรื่อย
เอารถหาย
เอา
เอ้า
รถหาย
ไอ้เชี่ย ไอ้ยังไอ้ยัง
ใครบ้องมาดูด้วย
รู้แล้วได้ได้ภาพปกยังไง เรียบร้อยปะปะพอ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 ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เอาไปใส่หมอล่าง
เอาแค่มึงเจอภาพกู
นี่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 
ไอ้เหี้ย
ๆท่าไหนวะท่าไหน
กาอะไรกู
ท่าอะไรท่าอะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงสปาร์ตเมย์สปาร์ตเมย์ได้
อะไรอะ
ได้
แอร์เพนอะแอร์
ท่าไหนท่าไหน
ท่าอะไรอ่ะ
หมดแอร์เพน
เฮ้ยลงลงมาลงมาสปาร์ตเมย์ได้ไหนสปาร์ตเมย์ได้
ไอ้นารูโตะ
ไหนวะ
มันขี่รถกลับมา
ยืนทำตัวไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทาท่าชื่ออะไรนะท่าชื่ออะไรนะ
แต่เพลง
ที่ตก
ไอ้เหี้ย คือแบกคนเดียว
เข้าไป
ซาสึเกะ ซาสึเกะ
ดักดักเกิดไม่เลยไหมดักเกิดไม่เลยไหม
หนึ่ง
เดี๋ยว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 
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนนั้นมันเฮียอะไรนะ
control ไม่ใช่ shift นะ control ไม่ใช่ shift กด
เออทำอะไรกันวะน่ะเออ ดีจริงๆ